ขึ้นมาไอ้แป้ง
ไปขึ้นมาขึ้นมา
หาที่น้ำเหมือนไง
โอ้ย
ลงไปได้ปักเป้าอะไร
เดี๋ยวกูอะไรคาดเอาเขามันสลิงกัน
สลิงตัวยี่สิบมึงขาไม่กี่
นึกว่าเป็ดปังกี่ฮัก
ไปงอขึ้นมาได้แล้ว
ได้แล้วครับสามโลเอาขึ้นไม่ได้เบง
ผัดพะโล้แดกเลยคืนนี้ เลี้ยงทั้งเลี้ยงหมดเลยชาวเฟซบุ๊กเลี้ยงทุกตัวเลยมึงต้องแดก
มันมองไม่เห็น
เอามาเลยเอามาเลยเบงตรงนี้เบงเบงมันนั่นนี่เบง
อย่าไปทำมัน
ของของของมึงมาละไปเรื่อยเพื่อนเบงเดี๋ยวฮักเดี๋ยวฮัก
เอ้ยตัวมันใหญ่อะสงสารมันเหรอเอาออกตาเขาอะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
จับ
ตัวมันใหญ่
ปันเอาครีมมาครีมมาครีมเฮ้ยรู้รู้มันในทองไหนนะนะ
โอ้เอาออกตา
นะ
มันมีลูก
ลูก
เฮ้ยนั่นน่ะ
ไข่อ้อแล้วนะ
เอาออกแล้วเหรอ
ไม่อะ
รู้มันนิ้วรู้รู้รู้มัน
โอ้ยเข้าไปลึกก็เนาะ
ไหนอะไอ้นี่ยังครีม
เอ๊ะ
ไหนอะ
รู้มันรู้มัน
ตัดได้ไหมล่ะ
อย่าตัดตัดตัดไม่โอ้
อะไรเหรอเนี่ยเธอ
ปันอย่าจะจับไป
เข้าไปลึกว่า
อะไรแล้วที่เจอ
เข้าไปลึกมากไหมวะเฮ้ย
โอ้ยยา
ก็ตัดสายเลยนะ
นะโมตัสสะ
อย่าตัดอย่าตัดอย่าตัด
อุ้ย
แล้วไม่ตัดเกี่ยวออกไปเหรอ
ฝันมันเมื่อฝันคนนั่นจริง
เอาออกได้แล้ว
ตายแอปเบลอยู่ ถ่ายผู้ช่วย
นะโม
ครับนี่คือผู้ช่วยครับ
ถ่ายเรามินพอได้เอ
ได้
ไม่ต้องถ่ายถ่ายต่อ
การสำเร็จมาเนาะ
นี่คือผู้ช่วยสองคนครับชื่อปิงกับชื่อปันครับ
สวัสดีจ้า
อีกคนที่ถือถือเบ็ดนะครับ
นี่ใครครับใคร
ชื่อดู
นี่ครับ
ปันปันอย่าทำไม่เดี๋ยวดูมันปันวะเดี๋ยวปันนี่ดูมันเดี๋ยวปัน
กี่ทีมก็ไม่ได้ทีมครับ
เฮ้ยมันตายแล้วเนี่ย
ไม่ตายที่
เอาออกเร็วๆเว้ย
ตายเร็วไปนะ อีฉันดูไป
เป่งเดี๋ยวลูกมันเอาเป่งลูกข้างล่างอะเป่ง
ใช่
เออเจ้าว่ะหัวใจรุด
เดี๋ยวเอาไงเอาก็ไม่ออกนะ